สายขาด อันดับแรกเราต้องเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ ไอ จี ก็คือไฟ สิบสอง โวลต์มาครับ เส้นหนึ่งคือต่อลงกาวนะครับ เส้นหนึ่งก็คือนี่ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการเช็ค กระจกไฟฟ้ารถยนต์นะครับของ ดีแม็ก All New นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบ ครับ ปัญหากระจกก็จะมี เกือบทุกคันนะครับผม วันนี้ผมจะมาเช็คฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ มาดูวิธีเช็คปัญหากระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า ผมได้ทำไปหลายคลิปแล้วครับ คลิปนี้ผมจะมาเช็คฝั่งด้านซ้ายบ้างครับว่า วิธีเช็คเบื้องต้นเช็คไงกรณีที่ กระจกไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเช็คกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้กระจกผมปกตินะ ผมจะมาสอนวิธีเช็คเฉยๆนะครับ ก็ใช้นิ้วนะครับ งัดขึ้นเลยนะครับ งัดขึ้นนะครับ พองัดขึ้นสวิตช์ฝั่งนี้ก็จะมีสายไฟอยู่ห้าเส้นนะครับ สายเส้นตรงกลางคือคือสาย ไอ จี นะครับ สายเส้นนี้คือสาย ไอ จี ก็คือเขียวแดง คือสาย ไอ จี สาย ไอ จี ก็คือเวลาเราเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะมีไฟครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะ ผมจะใช้ ตัวนี้เช็คให้ดูก่อนนะครับ ก็คือเป็นไขควงวัดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์หาซื้อได้ตาม ร้าน ดี วาย ตามโลตัสนะครับ ตัวละ สี่สิบห้า บาท ผมจะหนีบเข้าขั้วลบนะครับ เข้าขั้วลบแล้วก็อีกฝั่งนึงนะครับ หนีบเข้านี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ เวลาเราเช็คเราเปิดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่ง ไอ จี นะครับ ตำแหน่งหน้าปัดมันจะโชว์นะครับ เอามามาถ่าย ถ่ายหน้าปัดให้หน่อย ว่าเปิดไฟ จี ถ่ายหน้าปัดหน้าปัด โอเคกดแล้วโอเค คือตำแหน่ง ไอ จี นะครับ เราเปิดสวิตช์นะครับ เส้นตรงกลางก็คือเส้น ไอ จี มานะครับ เราจะเช็คไฟต้องมานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยไฟมา ถ้าไฟไม่มาแสดงว่า สายขาด อันดับแรกเราต้องเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ ไอ จี ก็คือไฟ สิบสอง โวลต์มานะครับ เส้นหนึ่งคือต่อลงกาวนะครับ เส้นหนึ่งก็คือนี่ครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ เพื่อจะให้โดนนะครับ โดนขั้วตัวนี้ครับ ผมได้ทำกระดาษไว้นะครับ ซึ่งผมไล่สายนะครับ สายขาวน้ำตาลเส้นนี้นะครับ ก็คือ สายมอเตอร์นะครับ เส้นนี้สายมอเตอร์ขาลงครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นน้ำตาลเขียวนะครับ น้ำตาลเขียว น้ำตาลเขียวก็คือ สายสัญญาณจากฝั่งคนขับคือฝั่งนู้นมานะครับ แล้วก็สาย จี ผมบอกแล้วนะครับ แล้วก็เส้นสีน้ำตาลแดงก็คือสายมอเตอร์ สายมอเตอร์ขาขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นน้ำตาลดำเส้นนี้ก็คือ สัญญาณฝั่งคนขับขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเช็ค เอาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด กดขึ้นนะ ก็คือสายมอเตอร์ที่ผมบอกก็คือสายที่เส้นนี้นะครับ น้ำตาล แดงแล้วก็น้ำตาลขาวนะครับ ดูมันจะเช็คขาขึ้นนะ ตอนนี้ กระจกผมปกตินะ ผมจะมา แล้วก็กดเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ ว่า สัญญาณ ไฟมาหรือเปล่าครับดู เห็นไหมครับ ขาขึ้นดูกระจก เห็นไหมครับ โอเคเห็นไหมขึ้นอย่างเงี้ย ปกตินะครับ มาดูขาลงนะครับ มาดูขาลง แล้วก็จิ้มเส้นสีน้ำตาลขาวนะครับ ว่าไฟมันมาหรือเปล่าครับ ดูนะครับ อ่าลงครับเห็นไหม เนี่ยดูนี่ด้วย นี่ครับ ก็คือลงก็คือปกตินะครับ กรณีนี้ ถ้าเช็คไฟมาปกตินะครับ มอเตอร์ท่านไม่ขึ้นไม่ลงแสดงว่า มอเตอร์มีปัญหานะครับ มอเตอร์มีปัญหานะครับ หรือถ้าใครไม่มีนะครับ ใช้มิเตอร์ก็ได้นะครับ มิเตอร์ตัวนี้ก็ได้นะครับ วัดกระแสตรงครับ ปรับย่านไปที่ วัดโวลต์นะครับ กระแสตรงแล้วก็กดตัวนี้นะครับ ผมจะเส้นหนึ่งนะครับ ของมิเตอร์จับ ground นะครับ จับขั้วลบไว้นะครับ แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ขออนุญาตใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัว ตัวนี้เข้าไม่ถึงนะ จะเช็คขาขึ้นครับ ขาขึ้นก็คือน้ำตาลแดงตัวนี้ อ่าโอเคนะครับ มาดูนะ ผมจะกดด้วย กดขาขึ้นนะ ตัวนี้จิ้มตรงนี้นะครับ เส้นน้ำตาลแดง เห็นอยู่เนาะพี่สน โอเคนะ ดูนะดูมิเตอร์ ให้ได้สิบเอ็ด สิบสองโวลต์นะครับดูนะ เห็นไหม ดูดูมิเตอร์ เห็นไหมครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แสดงว่า สวิตช์ เราปกตินะครับ ไฟมาปกตินะครับ ถ้าไม่ขึ้นไม่ลงก็แสดงที่มอเตอร์นะครับ เราต้องถอดมอเตอร์ ออกมาเปลี่ยนแปลงถ่าน หรือมาเปลี่ยนมอเตอร์นะครับผม อันนี้ผมก็เอามาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูเฉยๆนะครับ วิธีการเช็ค ฝั่งนี้นะครับ เวลาใส่ก็ ง่ายนิดเดียวนะครับ ใส่ฝั่งนี้เข้าไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าวิธีการเช็ค มอเตอร์กระจกนะครับ กระจกไฟฟ้ารถยนต์ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ ว่าวิธีเช็คยังไงนะครับ เบื้องต้นก่อนไปหาช่างเราสามารถเช็คเองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ